สวัสดีค่ะ MeihongTarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณคิดถึงนะคะ ในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วันนี้ขออนุญาตไม่เช็คพลังงานผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ แปดเหรียญ ห้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ หกเหรียญ Eight of Eight of Wands ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกเหงานะคะ รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ เขาอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เขามีความ มีความคิดถึงนะคะ แปดเหรียญนี่นะคะ แปดเหรียญใบนี้ก็คือความคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานหรือเขาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้อยู่บนหนังสือนะคะ ก็คือเขาอาจจะทำงานอยู่แต่เขาก็ยังคงมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ มีความรู้สึกนึกถึงคุณมาในแวบในการทำงานก็ได้นะคะ คือจิตใจเขา ขุ่นคิดเรื่องของคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะรู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเวลาที่เขาไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ตอนนี้คือเขารอคอยนะคะ รอช่วงเวลารอโอกาสที่เขาและคุณจะได้มาเจอกันนะคะ เขาอยากจะมอบความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ หกเหรียญ เขาอยากจะมอบความยุติธรรมนะคะ มีตาชั่งนะคะ อยากจะมอบความรักนะคะ ให้กับคุณนะคะ Eight of Wands นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะว่า เขารู้สึกยังไงอีกนะคะ Page of Swords The Hangman King of Cups Page of Pentacles Knight of Cups เขาอาจจะมีความเป็นเด็กนะคะ ไพ่เพจขึ้นมาสองใบนะคะ หรือเขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะเกิดในธาตุลมได้นะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ เขาอาจจะมีความ มั่นใจในตัวเองนะคะ ชอบทำอะไร แบบว่า โผงผางก็ได้นะคะ ในบางในบางท่านนะคะ มีความเป็นธาตุลมนะคะ แล้วก็บางท่านก็มีความเป็นธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ เขาแอบส่องคุณนะคะ มีความสนใจคุณนะคะ อาจจะส่องคุณตามโลกโซเชียลได้นะคะ เขามีความรักความปรารถนาดีให้คุณนะคะ King of Cups นะคะ แต่ว่ามันเหมือนมีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ พื้นยังไม่นิ่งนะคะ ตอนนี้เขาได้แต่ รอคอยคุณนะคะ อาจจะใช้ความคิดอยู่นะคะ The Hangman นะคะ มีแสงรัศมีอยู่ที่ศีรษะนะคะ เขาใช้ความคิดนะคะ ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เขาอาจจะกำลังคิดหาวิธีนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ให้เข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะคะ Nine of Cups นะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เขาอยากนำถ้วยนำนำความรักความรู้สึกดีมาให้คุณนะคะ ดูบอสซ่าอยากบอกอะไรนะคะ จุดอิ่มตัว ทศกัณฐ์ ผู้ให้ จนตรอก ทิ้ง เขาและคุณนะคะ อาจจะ เคยผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างมานะคะ ทำให้เกิดความอิ่มตัวในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีการละทิ้งกันไปนะคะ เขาอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ หรือคุณออกจาก หรือคุณอาจจะออกจากความสัมพันธ์นี้มาก็ได้นะคะ คือมีการ ห่างหายกันไปแล้วนะคะ เขาหรือคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ อาจจะทำงานหลายๆอย่างในคราวเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ให้นะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ให้นะคะ ให้ผู้อื่นนะคะ เสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ มีจิตใจที่เป็นจิตอาสานะคะ ไม่คุณและเขานะคะ จนตอกนะคะ เหมือนตอนนี้เขา ยังเหมือนโดนต้อนให้จนมุมนะคะ เหมือนเขายังหาทางออกไม่ได้นะคะ ในความรู้สึกหรือในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูไพ่สุขีนะคะ ใจเย็น เก็บซ่อนความรู้สึก กระทบความรู้สึก การเดินทาง ติดงอมแงม ในอดีตนะคะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจได้นะคะ กระทบความรู้สึกนะคะ เขาอาจจะรู้ตัวเองนะคะว่าเขาทำให้คุณเกิดความเศร้าใจเสียใจมีผลกระทบต่อจิตใจของคุณนะคะ ตอนนี้เขาก็เลย บอกกับตัวเองนะคะว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ในความรู้สึกในความสัมพันธ์นะคะ เขาได้แต่ เก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ได้บอกความรู้สึกของเขาให้กับคุณได้รับรู้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องคุณนะคะ ทุกวันนะคะ ส่องคุณเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะ ก่อนนอนด้วยนะคะ แม่หมอแถมให้นะคะ คือเขาอยากรู้นะคะว่าคุณเป็นยังไงนะคะ สบายดีไหมนะคะ มีความเป็นห่วงนะคะ อยากจะรู้ว่าตอนนี้คุณ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วหรือเปล่านะคะ คือเขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณนะคะ การเดินทางนะคะ เขาอาจจะมีการเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ หรือเขาเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางได้นะคะ ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ เดินทางไปนู่นไปนี่หรือว่าข้ามจังหวัดได้นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรนะคะ Successful การนั่งสมาธิ ค่ะไพ่ Oracle นะคะ บอกว่านะคะ คุณคือ เป้าหมายของเขานะคะ ที่เขาอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ และความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จได้นะคะ successful นะคะ เพราะว่าคุณคือความรักที่เขาปรารถนาที่อยากจะครอบครอง อยากจะอยู่ใกล้ อยากจะชิดใกล้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณนั่งสมาธินะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ จะทำให้คุณมี ปัญญาญาณนะคะ หรือว่าให้คุณอยู่กับตัวเอง มี มีความรู้สึกที่ปลอดโปร่ง พลังงานดีๆ กับตัวของคุณเองนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ